พระรามสองผนังปูนร่วงอีกแล้ว ก็
จริงๆ ถ้าพูดถึงเส้นพระรามสองนะ ตั้งเราคุยกันมาตลอดเลยว่า
อืม
ตั้งแต่เล็กจนโต เราเฝ้าเพียรภาวนาให้พระรามสองแล้วก็เส้นที่จะไปสู่หัวหินนั้นซ่อมเสร็จ
จริงๆมันเสร็จอุ้มจริงๆมันเสร็จแต่เสร็จแล้วเขาสร้างต่อเข้าใจป่ะเขามีโครงการอื่นต่อเพราะว่า
สำเร็จ
สมมุติว่าคุณคาดการไว้ว่าคุณจะเสร็จเพื่อรองรับสิ่งนี้วันที่เสร็จน่ะมันไม่ดีพอสำหรับวันนั้นแล้วเขาก็เลยต้องสร้างทางยกระดับที่มันต้องดีขึ้นไปอีกมันก็เลยเสร็จไม่ทัน
มันก็เลยไม่เสร็จ
มันก็เลยไม่เสร็จไงเพราะมันก็สร้างไปเรื่อยๆ
มันเสร็จแต่มันยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วมันก็สร้างต่อตอนนี้เป็นส่วนของทางยกระดับนิดนิดแต่นิดเดียวแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ก็คือมันก็คืออุบัติเหตุที่ล่าสุดปูนหล่นลงมาอีกแล้วอ่ะ
ใช่คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาจอดทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ
อืม แล้วมันไม่ได้อันเล็กๆนะฮะมันเป็นปูนหนึ่งหนึ่งแผงลใหญ่ๆของ
ปึ้ง
ของถ้าเทียบก็คือระเบียงกันรถ
ไอ้ที่กั้นข้างบน หล่น
วิ่งอยู่ข้างบนน่ะหนึ่งบล็อกหล่นลงมาเลยโค้งๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยตอนแรกอะบอกว่า ได้ยินเสียงอะนึกว่ารถชนด้วยซ้ำอะนะคะ ซึ่งเธอก็บอกอะนะคะว่าหลังจากที่เธอได้ยินเสียงนั้นแล้วเนี่ย เธอบอกว่าเสียงที่ตอบรับกลับมา มันคือเสียงจากตะโกนจากข้างบนนะพี่อ่านบอกว่า ก็บอกแล้วไงว่าให้เลื่อนรถออกก็ไม่ได้ยินเอง ณ ตอนนั้น ที่เป็นเสียงที่ตะโกนขึ้นมาแล้วเธอถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ทำไมเขาถึงเลื่อนรถออกข้างล่างมันเป็นที่จอดรถหรือเป็นอะไรหรอ
มันเป็นที่จอดรถ มันเป็นที่จอดรถ เธอจอดรถกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
เธอไม่ได้ขับรถแล้วก็หล่นลงมานะคะ จอดอยู่
อืมอืมอืม
แล้วก็ข้างบนก็ตะโกนลงมาแบบนั้น
อืมต่อให้นะต่อให้เธอจอดรถในที่ที่ไม่ควรจอด
ก็ไม่ควรจะมีของตกลงมา
เรื่องนี้เรื่องนี้ก็ไม่เปลี่ยนเพียงแต่ว่าถ้าสมมติเธอจอดถ้าผู้หญิงคนนี้จอดรถในที่ไม่ควรจอดก็จะมีคนผิดเพิ่ม
อืม ค่ะ
แต่เป็นคนกรณีกันคนละกรณีกันเพราะฉะนั้นแยกกัน
คนละกรณี ค่ะ
ไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าอ้าวก็ดันไปจอดตรงนั้นเองเนี่ยไม่มีนะอย่าอย่าออกมาอธิบายแบบนี้ขอพูดกันไว้ก่อนแล้วกันถ้าผิดในที่ห้ามจอดก็ไปเอาความผิดในที่ห้ามจอดแต่ไม่ได้แปลว่าเพราะมันเป็นที่ห้ามจอดอะไรเลยหล่นลงมาตรงนั้นได้อ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ใช่
อืม
ก็ล่าสุดเบื้อง เบื้องต้นเนี่ยนะคะ กรมทางหลวงก็สั่งให้หยุดงานปฏิบัติงานชั่วคราวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะกันพื้นที่ให้มากกว่าเดิม แล้วก็จะมีการแก้ไขช่วงเวลา เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากลางวัน เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะย้ายไปทำงานช่วงเวลากลางคืนละกัน เพราะว่าคนไม่ได้พลุกพล่านเยอะ
จะได้หล่นได้อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> จะได้หล่นกลางคืนได้อย่างเงี้ย
คนไม่พลุกพล่านเยอะ
อืม
อาจจะป้องกันอุบัติเหตุได้มากขึ้น
อ่ะแต่อย่างน้อยมันก็ลดความเสี่ยงอ่ะอย่างน้อยมันก็ลดความเสี่ยงแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
มันเป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาที่โคตรปลายอ่ะแต่จริงๆมันต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ มันต้องมี safety กว่านี้
แล้วถ้า ผมอยากจะบอกว่าวิธีการหนึ่งนะคือการปรับอย่างมหาศาล
ในเรื่อง
เมื่อมีสิ่งนี้ขึ้น
ค่ะ
คือการปรับอย่างมหาศาลต่อบริษัทที่รับเหมาเพราะบริษัทเหล่านี้รับเงินทีเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน
นี่คือ โชคดี
ปรับอย่างมหาศาลเมื่อเกิดขึ้น
นี่โชคดีที่ไม่ได้ตกลงมาบนร่างของมนุษย์
อือหือ
และเกิดการสูญเสีย
ซึ่งไม่ต้องรอให้สูญเสียแล้วค่อยปรับนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อือหือแค่ตกก็ปรับได้แล้ว
ค่ะ
Green Morning Show.